ที่บริเวณภายในสวนรุกขชาติวัดพระธาตุจอมศิลป์ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยามีต้นไทรและต้นเถาวัลย์ขนาดใหญ่ยืนต้นสูงกว่า 30 เมตรอยู่ด้วยกัน2ต้นมีอายุหลายร้อยปีและมีขนาด 6 คนโอบโดยต้นไม้ต้นใหญ่เป็นต้นไทรขนาด 6 คนโอบและมีต้นคล้ายเถาวัลย์ขนาดใหญ่พันรัดรอบต้นไทรตั้งแต่โคนต้นไปจนถึงลำต้นไทร โดยต้นไม้2ชนิดนี้ชาวบ้านบอกว่าอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีชาวบ้านเรียกว่าต้นไม้คู่รักถือว่าเป็นต้นไม้ที่แปลกและหาดูได้ยาก สำหรับต้นไทรขนาดใหญ่สูงประมาณ 30 เมตรแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมให้ความร่มรื่นไปทั่วบริเวณและพบว่ามีต้นคล้ายเถาวัลย์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นรอบวงขนาด 8 นิ้วพันรอบกับลำต้นไทรเป็นเกลียวอย่างสวยงาม โดยต้นไม้ทั้งคู่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีเพียงต้นเดียวในสวนรุกขชาติบ้านถ้ำที่เป็นต้นไม้ใหญ่และหาดูได้ยากมีอายุหลายร้อยปีโดยชาวบ้านเชื่อว่ามีนางไม้รุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ด้วย ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน พลตำรวจตรีดร.จักรจิตธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกเป็นประธานการประชุมผู้ประกอบการร้านค้าสถานบริการโรงแรมรีสอร์ทตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อรองรับแผนเปิดประเทศเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยว โดยมีการเชิญผู้ประกอบการร้านค้าสถานบริการโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่จังหวัดนครนายกจำนวน 80 รายเข้าร่วมประชุมชี้แจงขอความร่วมมือเพื่อหาแนวทางในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก ทั้งนี้เพื่อประชุมรับฟังคำชี้แจงให้เข้าใจข้อกฎหมายประกาศคำสั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอความร่วมมือช่วยกันรักษากฎกติกาเพื่อให้เกิดความตระหนักถึงความจำเป็นและความร่วมมือไม่ให้ฝ่าฝืนลักลอบการกระทำผิดหรือสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำผิดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยจังหวัดนครนายกอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดไม่มีการห้ามออกนอกเคหสถานแต่ห้ามการจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า 200 คนมีการเปิดห้างตามปกติงดกิจกรรมส่งเสริมการขายงดเปิดบริการตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมไม่เปิดสวนสนุกและสวนน้ำ ร้านอาหารเปิดได้ไม่เกิน 23 นาฬิกาและงดจำหน่ายเครื่องดื่มและงดดื่มสุราภายในร้าน เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่ รายงาน นายกองตรีไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคนายอำเภอศิลาลาดเป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดถนนคนเดินตลาดศิลาลาดบ้านเห่าส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศิลาลาด โดยมีนายมหินทร์เทพินเกษตรอำเภอศิลาลาดพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนำผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเกษตรกรองค์กรเกษตรวิสาหกิจชุมชนศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนำสินค้าโอท็อป5ดาวอาทิผ้าหมีลายขอเจ้าฟ้าผ้าทอเบญจสีผ้าไหมมัดหมี่กระติบข้าวผลิตภัณฑ์จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษจากโคกหนองนา นอกจากนี้ยังมีโรงงานจากกรุงเทพนำสินค้าราคาประหยัดไปร่วมจำหน่ายเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีในทุกสัปดาห์ของทุกเดือน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และการเผยแพร่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางให้กับผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอศิลาลาด เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตรและผลผลิตจากโคกหนองนาและเพื่อให้เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าของฝากของที่ระลึกบริการแก่นักท่องเที่ยวผ่านช่องทางการตลาดภายนอกชุมชน โดยมีโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้โอท็อปโมบายตลาดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงผลผลิตจากแปลงโคกหนองนาเป็นกลไกสำคัญในเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยนายกองตรีไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคนายอำเภอศิลาลาดกล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ชุมชนสามารถใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาในท้องถิ่นพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปโดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนให้กับชุมชนเข้าถึงองค์ความรู้สมัยใหม่แหล่งเงินทุนรวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการตลาด โดยให้ความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งลดความเหลื่อมล้ำรวมถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้รับโอกาสทางอาชีพ บุญทันทุศรีวันรายงาน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลนิคมคำสร้อยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเดินทางไปยังโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เชิงรุกแก่คณะครูอาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่และนักเรียนที่มาโรงเรียนทั้งหมดประมาณ 1,200 คน ซึ่งมีการเรียกรวมพลกันที่บริเวณสนามก่อนจะทำการคัดแยกกลุ่มเสี่ยงเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจากการตรวจเบื้องต้นพบผลบวก 80 กว่ารายแต่ยังไม่เป็นทางการซึ่งขณะนี้ยังรอผลจากห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ยืนยันก่อน สำหรับผู้ที่ตรวจพบผลบวกและนำตัวไปที่โรงพยาบาลสนามวัดปูด่านแต้บ้านชัยมงคลอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ทางด้านนายอุดมเวชกามาอายุ 45 ปีผู้ปกครองเด็กนักเรียนอายุ 16 ปีชั้นม.2 บอกว่า เมื่อจะมารอรับลูกชายแต่ยังเข้าไปที่โรงเรียนไม่ได้ตนก็เป็นกังวลมากเนื่องจากได้ทราบว่ามีคนติดโควิดภายในโรงเรียนตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจจึงเป็นห่วงลูกชายตนจึงซื้อข้าวมาให้กับลูกพร้อมกับนำเสื้อผ้ามาให้ลูกเพื่อเตรียมความพร้อม ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน ตำรวจสภ.บ่อทองจังหวัดชลบุรีพร้อมกับหน่วยกู้ภัยสว่างเขตทุ่งเหียงจุดบ่อทองเข้าตรวจสอบกรณีชาวบ้านพบศพลอยน้ำในฝายทดน้ำป่าปลาหมู่ที่ 3 ตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี โดยในที่เกิดเหตุพบไทยมุงเป็นจำนวนมากกำลังมุงดูศพโดยพบส่วนหัวและไหล่ลอยโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำจึงได้ให้หน่วยกู้ภัยช่วยกันงมขึ้นมาจากฝายทดน้ำที่มีความกว้าง 10 เมตรลึกประมาณ 3 เมตร โดยทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสมบัติคำพาอายุ 43 ปีซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลบ่อทองสภาพศพสวมเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียว นางสาวบัวคำสาแก้วอายุ 43 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านที่พบศพคนแรกเล่าว่าตนเองพร้อมกับครอบครัวได้ชวนกันมางมหอยที่ฝายทดน้ำขณะกำลังงมหอยอยู่นั้นได้เหลือบไปเห็นบางอย่างผุบๆโผล่ๆตอนแรกคิดว่าเป็นลูกมะพร้าวกระทั่งเกิดแรงกระเพื่อมของน้ำส่วนหัวจึงโผล่มาชัดเจนจึงรู้ว่าเป็นศพจมน้ำและรู้สึกตกใจมากจึงรีบวิ่งขึ้นมาจากน้ำและไปบอกสามีให้ไปบอกชาวบ้านมาช่วยดู จนกระทั่งทราบภายหลังว่าเป็นร่างคนที่จมน้ำเสียชีวิตซึ่งทางญาติกำลังออกตามหากันอยู่ ต่อมานายธนวัฒน์คำพาญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมายังที่เกิดเหตุรวมทั้งเปิดเผยว่าผู้ตายได้หายออกจากบ้านมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 3 พฤศจิกายนแต่ญาติให้การออกตามหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ปกตินายสมบัติผู้ตายมีโรคประจำตัวคือลมชักแต่ชอบเดินไปมาตามถนนใกล้กับบ้านพักและจะกลับบ้านทุกครั้งโดยไม่เคยเดินมาถึงจุดเกิดเหตุหรือออกมาจากนอกถนนจนกระทั่งมาครั้งนี้ได้หายตัวไปและมาพบเป็นศพจมน้ำดังกล่าว นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน